หลายจังหวัดชายแดนไทยเมียนมาคุมเข้มการเข้าออกนะครับหลังจากเกิดการระบาดโควิดในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างที่เชียงรายทหารจับชาวเมียนมา หก คนพยายามลักลอบเข้าเมืองครับ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สองจับกุมชาวเมียนมา หก คนในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าจ่ายเงินให้กับผู้นำพาเพื่อข้ามมาฝั่งไทยโดยจะมาหางานทำนะครับ เช่นเดียวกับเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่จับผู้ลักลอบเข้าเมืองได้สองคนซึ่งรับสารภาพว่าจ่ายเงินคนละ สามพัน บาทเพื่อเดินทางข้ามมาฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ระบุว่าหลังเข้มงวดเฝ้าระวังโควิดสามารถจับกุมผู้ลักลอบเข้าไทยโดยใช้ช่องทางธรรมชาติพื้นที่อำเภอแม่สายระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมได้ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเป็นชาวเมียนมาไทยลาวและชาวจีน กรณีเป็นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจะดำเนินคดีโดยไม่มีการกักตัวและผลักดันกลับทันที